ขณะที่จังหวัดพังงาเองนะครับก็ได้มีการรวมพลังครัวพังงาคนไทยไม่ทิ้งกันยกทัพแม่ครัวนะครับทั้ง 8 อำเภอ มุ่งหน้าไปยังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับพร้อมที่จะนำนะครับในการช่วยเหลือนะครับผู้ประสบภัยนะครับชาวพังงากลับบ้านด้วยครับ จังหวัดพังงานะครับยังคงเดินหน้านะครับในการช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่อย่างเต็มกำลังครับซึ่งทางด้านของนายไพรัตน์เพชรยวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาก็ได้มีการสั่งการนะครับครัวพังงาคนไทยไม่ทิ้งกันระดมพลังอาสาสมัครและก็แม่ครัวสตรีจากทั้ง 8 อำเภอได้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัยเพื่อที่จะประกอบอาหารสดใหม่แจกจ่ายผู้ประสบภัยและก็เจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องโดยการปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับก็ดำเนินการในรูปแบบผลัดต่อผลัดก็คือมีการแบ่งกันเป็น4ผลัดผลัดละ 80 คนเพื่อให้บริการครัวสนามได้อย่างต่อเนื่องแบบไม่สะดุด โดยมีรถสนามนะครับรถครัวสนามวัตถุดิบและก็อุปกรณ์ครบชุดพร้อมกับทำอาหารสดใหม่ทุกวันขณะที่ทางด้านของนายประพันธ์วันบวรนะครับพัฒนาการจังหวัดพังงาก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ครับว่าการจัดตั้งครัวครั้งนี้นะครับเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของชาวจังหวัดพังงาทั้งการบริจาคเงินวัตถุดิบแรงกายเพื่อที่จะส่งความห่วงใยไปถึงพี่น้องชาวหาดใหญ่สะท้อนถึงพลังความสามัคคีของคนไทยที่ไม่ทิ้งกันในยามที่ลำบากนอกจากนี้ครับต้องบอกว่าครัวพังงานะครับคณะของครัวพังงายังได้มีการจัดรถครัวและรถสนับสนุนร่วมกับภารกิจในการรับตัวผู้ประสบภัยชาวจังหวัดพังงาที่ติดค้างอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมกลับภูมิลำเนาสร้างความดีใจและก็ความอบอุ่นให้สำหรับผู้ประสบอุทกภัยเป็นอย่างมากครับ
ตอนนี้รถบัสเราเนี่ยไม่ตีกลับเปล่า เราก็จะ ขนลูกหลานของคนพังงาที่ติดประสบภัยที่หาดใหญ่เนี่ยกลับพังงาโดยรถบัสของเราที่จอดรออยู่แล้วเนี่ยครับ
ติดมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะพอดีว่าหารถกลับไม่ได้แล้วก็ดีมากเลยค่ะมีรถจากพังงามาให้กลับเพราะว่า ไม่ได้พักที่ศูนย์พักพิงค่ะแต่ว่าต้องเดินทางมาขึ้นรถแห่งนี้ ดีใจค่ะ เพราะว่าหาวิธีกลับอยู่หลายวันแล้วเพราะว่ารถประจำทางเขาไม่วิ่งค่ะ
ส่วนบรรยากาศการเปิดศูนย์รับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองกระบี่เป็นไปอย่างคึกคัก ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ หน่วยงานราชการและสวทกระบี่ ต่างพร้อมใจนำเครื่องอุปโภคบริโภค มามอบให้ศูนย์รับบริจาค โดยมีนายอิทธิชัยตันบุตร นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ เป็นผู้รับมอบก่อนเตรียมนำส่งต่อให้พี่น้องผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ที่กำลังเดือดร้อน ด้านนางกัญญารัตน์เกี่ยวข้องที่ขออภัยครับด้านนางกัญญารัตน์เกี่ยวข้องหนึ่งในผู้ร่วมบริจาคเปิดเผยว่าเมื่อเห็นสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดสงขลาแล้วรู้สึกหดหู่จึงอยากร่วมส่งน้ำใจช่วยเหลือพร้อมฝากกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกพื้นที่ผ่านพ้นวิกฤตโดยเร็วขณะที่นายอิทธิชัยตันบุตรนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่กล่าวว่าขอขอบคุณประชาชนที่ร่วมบริจาคโดยระบุว่ารอบแรกจะจัดส่งสิ่งของช่วยเหลือตั้งแต่เมื่อวานนี้เพื่อนำไปสนับสนุนครัวกลางที่อำเภอหาดใหญ่และครัวกลางจังหวัดพัทลุงต่อไป